เรื่อง หมู่บ้านนี้มีแต่ขำ แนว คอมเมดี้อบอุ่นหัวใจชีวิตประจำวันเพื่อนบ้านครอบครัวสนุกสนาน โทน ตลกเบาๆอารมณ์ดีมีความอบอุ่นซ่อนอยู่ในความฮา feel ซิทคอมชีวิตประจำวันเพื่อนบ้านสายป่วนความสัมพันธ์อบอุ่นอบอุ่น ตัวละครหลัก ฉันชื่อนิวอายุ 28 ปีทำงานฟรีแลนซ์สายกราฟิก พี่ทีเป็นคนอัธยาศัยดี มากเกินไป และวุ่นวาย ระดับน่ารัก มีน้องชายชื่อ โตที่น่าโหดแต่ดันกลัวแมว บ้านข้างๆมีป้าสวรรค์ที่ชอบแจกอาหาร ตอนที่1ย้ายบ้านวันแรกก็โดนยืมกะละมัง การย้ายบ้านคือการเริ่มต้นใหม่ และฉันก็หวังว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นที่สงบเรียบง่ายและไม่มีเรื่องวุ่นวาย แน่นอนฉันคิดผิดตั้งแต่นาทีนั้นที่ฉันเปิดประตูออกมา ติ๊งต่อง เสียงกริ่งประตูบ้านดังขึ้นในเช้าวันแรกที่ฉันย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่บ้านเดี่ยวหลังเล็กสีครีมอบอุ่นในหมู่บ้านเล็กๆย่านชานเมืองที่เงียบสงบมีต้นไม้ร่มรื่นมีเสียงนกร้องเบาๆ ฉันชื่อนิวอายุ 28 ปีทำงานฟรีแลนซ์สายกราฟิกออกแบบนู่นนี่ไปเรื่อยตอนอยู่คอนโดในเมืองฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปลากระป๋องในตู้เย็นแอร์แรงพอมีโอกาสย้ายมาบ้านหลังนี้ฉันเลยคิดว่าชีวิตใหม่จะต้องเรียบง่ายและเงียบสงบ แต่ทันทีที่เปิดประตู สวัสดีครับ ขอยืมกะละมังหน่อยครับ ด่วนเลย ชายหนุ่มหน้าตาดีหน้าตาตื่นๆอยู่ตรงหน้าฉัน เขาสูงหน้าคมผมยุ่งเหมือนเพิ่งตื่นและกำลังอุ้มกล่องกระดาษใบใหญ่เอาไว้ในอ้อมแขน ฉัน อะไรนะคะ ชายคนนั้น แมวพี่คลอดลูกในกระเป๋าเป้ครับ น้องชายจะเป็นลมแล้วพี่เลยต้องหากะละมังมารองมันด่วนๆเลย ฉันไม่ได้ยินผิดใช่ไหม นี่คือประโยคที่เพื่อนบ้านคนแรกพูดกับฉันหลังจากที่เพิ่งย้ายมาถึง10 นาที กะละมังเหรอคะ ฉันก้มลงไปมองกล่องพัสดุที่ยังไม่ได้แกะมีป้ายเขียนว่าของใช้ในครัว หวังว่าฉันจะมีกะละมังสักใบนะ10 นาทีถัดมา ฉันมายืนอยู่ในบ้านของผู้ชายแปลกหน้าที่บอกว่าชื่อพี่ทีและกำลังก้มดูแมวตัวขาวอ้วนที่กำลังนอนอย่างภาคภูมิใจอยู่ในกะละมังพลาสติกสีชมพูที่ฉันเพิ่งให้ยืมไป ข้างๆคือชายอีกคนที่นั่งหน้าเขียวอยู่กับพื้นมือจับอกหายใจแรงเหมือนผ่านสงครามมา โต้อย่าล้มอย่าล้ม แกเคยจับแมวแล้วไม่เป็นไรไง แต่มันมีลูกพี่ลูกพวกมันกระดิกอะพี่เห็นไหมมันกระดิก ฉันยืนงงอยู่ตรงประตู ในมือฉันยังถือผ้าขนหนูที่เขาขอยืมเพิ่มอีกผืนเพื่อปูรองให้แมวคุณนาย จะให้ฉันวางผ้านี่ไว้ตรงไหนดีคะ อ๋อวางเลยครับ นี่บ้านเราสบายๆกันเอง ถ้าอยากตั้งชื่อหลานแมวก็ได้นะ หลานแมว ฉันหัวเราะออกมาเบาๆนี่ฉันเพิ่งย้ายบ้านแล้วได้เป็นญาติกับแมวเลยเหรอเนี่ย